สวัสดีครับ ครับผม บาท โอ้ย ตอนนี้เดี๋ยวมาดูครับ เจ้าขุนเงิน ใส่กระจกแล้วข้างหนึ่ง เหลือประกอบ เหลือทำขาอีกข้างหนึ่งครับ นี่เหลือสองบานฝั่งซ้าย ขากระจกก็เหลือทำขายึดครับ เอ้ย อยู่ต้นไม้อะใครอะ ขับรถสีขาวใครอะ ใครขับรถสีขาวมา ฮะ เฮีย ซึมหน่อยเจียงหน่อย ฮะ ช่างนี่ซึมนะช่างนะ เดี๋ยวให้ผมเดิน เดี๋ยวเดินไปดูให้ก็ได้
ไปรีวิวอะ
ไปรีวิวได้ไหม ช่างเจ้า ใส่ขากระจกแล้วครับ เดี๋ยวจะดูประมาณนี้ ก็เหลืออีกข้างหนึ่ง โอ้ มืดเลย มองไม่รู้เรื่องเลยอะ
เดี๋ยวคนตัวด้วยครับ ข้ามเด้อ
อันนี้ก็จะดัดเอาขาอีกฝั่งหนึ่งครับ แบบขา บางคนบอกว่า ไม่ใช่อยากมาบอกว่า เพราะว่าผมกะจะมาเอาถังน้ำมันกับเสี่ยอันนะครับ เพราะว่าสั่งเสี่ยอันไว้ บางคนว่า เอา ไม่ใช่อยากมาบอก เอา ก็อยากมาครับ ปกติผมก็มาประจำอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้ไม่ได้มาเลย ก็เนี่ยครับ รถผมที่ว่าผมเคยไปชนหมามาเนาะ อันนี้มันหลวมครับ สเกิร์ตล่างมันหลวม แต่ผมก็ยึดไปแล้ว ผมยึดน็อตไปแล้ว เจาะยึดน็อตนี่เลยครับ แน่นเปี้ย ไม่มีหลวม แล้วก็ นี่ครับ ถังน้ำมัน200 ลิตร3ใบ รอกระทะขอบ 17.5 2ใบ ที่ผมต้องเอากลับคือที่ผมต้องมาเอาผมมาเอาตัวนี้แหละ ขาครบนะครับ ขาสวยๆเลยมียางรองให้พร้อมเรียบร้อยนะครับน็อต นะครับ ตัวนี้ไม่มีฝาเดี๋ยวผมไปซื้อฝาร้านเชียงร้านอะไรใส่ สายรัดนะครับนี่สายรัด มียางรองทุกอันนะครับ สวยๆเลยไม่บุบ ไม่บุบไม่บี้ สวยกิ๊บทุกถังนี่แหละสิ่งที่ผมจะมาเอาแล้วก็ผมก็ได้โอกาสมา ถ่ายคลิปด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่มีฝาเดี๋ยวผมไปซื้อใส่เอา น่าจะไม่แพงหรอก เต็มคันกลับบ้านเหมือนเดิม อ่ะไปดูรถดำกันต่อครับ แล้วก็จะมีคนที่จะให้ซื้อบางฝุ่นไปก็ไม่มีนะครับบางฝุ่น ตัวนี้ก็ มันหนา แล้วก็ มันน่าจะใส่แผ่นหลังไม่ได้หรอกน่าจะความสูงไม่พอ พอไหม มันหนาไม่ค่อยสวยครับ แบบนี้ก็เป็นแผ่นเก่าเขา สรุปแล้วเราก็ใส่ได้แล้วข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งให้ใส่ขากระจกเอ้ย โอ้สีก็สีเงาดีมากเลยนนท์ ทำสีสีได้อย่างเงาเลย
ช่างแบบปรมาจารย์
<laughs> แกกลับบ้านเดี๋ยววันนั้นแกยังไม่มาเลยบ่ ช่างทัดอะ
ช่างไหม
ช่างที่ทำสีอะ
เนาะที่ทำ
ช่างทัดอะ
อ๋อแค่เพ้น
อ๋อแกมาเพ้นเสาเพ้นอะไรอย่างงี้นะอ๋อแต่ช่างนี้แกทำสีนี่ ช่างทัดมาเพ้นแต่ลาย แต่ก็แกเพ้นลายสวยครับ ย้อนแสงนิดนึงครับ เอามาข้างหน้าเลยบ่ เราต้องยึดใส่กับหมวกไหม โอ้ยเราต้องยึดดีเด่งนนท์ ใช่ไหม ต้องยึดมานี่ไหม เราต้องเอา ค้ำจับนี่เนาะ ไม่งั้นไม่อยู่หรอก ตั้งกระจกก่อนครับ เอาให้พอดีกับคนขับ ขับเอง พอดีไหม ฮะ ตอนแรกว่าจะมาขอซื้อเขาคันนี้แหละเขาไม่ขายครับ <laughs> ก็เลยไปได้ 7E อยู่พุ่นซ้ำ
แล้วที่ไหน
ไปได้อยู่อู่หันษา 88 นอเมื่อนี้ ได้แล้วข้างหนึ่งครับ เฮ้ย โอ้เหม็นแท้
ให้หอมบ่
ทำเสร็จปุ๊บมีคนมาขอซื้อปั๊บ ไม่ขาย ขายอยู่ครับ ถ้าได้ราคาเขาว่า ทุกวันนี้รถแพงแล้วครับ เมื่อก่อนคอมเร็วไม่ค่อยมีคนใช้นะ ทุกวันนี้ต่อแต่คอมเร็วกันเยอะเลยครับ แต่ก่อนคอมเร็วถูกนะถูกกับปั๊มสายครับทุกวันนี้ราคาสูสีกันเลย แล้วภายในทำเสร็จวันไหนมัน
ไม่มีกำหนด
ไม่มีกำหนด ดูภายในครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
รถเอาเบอร์13
ไม่ใช่ไม่ทำอะไรหรอกคือถอดไปแล้วช่างยังทำไม่เสร็จครับเพราะว่าทำเยอะ ทำหลายชิ้นมากคือทำทุกชิ้นเลยก็ว่าได้ ในหัวเก๋งอะ ทำหมดทุกชิ้นเลย น่าจะอีกนานอยู่บ้างเพราะว่าทำทุกชิ้นเลยเนาะแกะหมดทุกอย่างเลย ทำภายในเท่าไหร่
ไม่ต่ำกว่า20,000
ไม่ต่ำกว่า20,000
ยังเหลือลูกสูบ
เหรอ
หรือเปลี่ยนไปในรถ
เนี่ยเอาไว้ในรถลูกสูบเนี่ยตึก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 หรือว่าจะจ้างไปไถนาไปไหมดีแม็กคันเนี้ย
ไอ้นี้
<laughs> ว่าจ้างไปไถนาอยู่ขับมานึกว่ารถเต็ก นี่อีกข้างหนึ่ง ไม่ได้หลับตาเมื่อกี้ เต็มเต็มเลย
ให้มันใกล้ๆเพราะเวลา
อ่ะ
เลี้ยวมันจะได้ไม่
ก็ใส่ฝั่งซ้ายจนมืดครับแต่ก็ยังไม่เรียบร้อยครับ
มันไม่กีดกันกระจก เอาฝั่งนี้ที่เราต้อง
นี่
เราเอ็นมาหน้าได้ไงอ่ะอันนี้เอ็นมาเอ็นไม่
เนี่ย
เจอแล้ว
เอ็นนี้มา
เห็นมันสุดเลยเนาะ
นั่นแหละ ก็เอ็นมาสุดแล้วก็ปรับระดับกระจกเอา
ยังเอ็นหมดเลย
จนมืดครับจนมืด
นนท์ลองขึ้นไปดูนนท์ลองไปนั่งดูอ่ะ
โน่นึแล้ว
เอ็นไม่ได้เหรอพี่
ไม่เป็นไร
ไม่รู้
ไหนได้ถอด
ขึ้นไปนั่งดูบนรถดูก่อนวะ
เออขึ้นไปนั่งดูบนรถอ่ะ
ไม่มันมองได้แต่แค่อันเนี้ยมันดูอะฟังอันนี้มันอยู่ข้างในเนาะแล้ว
อ๋ออยากให้มันมาอยู่ตำแหน่ง
นั่นแหละผมอยากให้มันอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าสุดเลย
เพราะ
ก็
อันนั้นเรานั่งมองยากนะ นั่นแหละ
แต่ผมอยากให้มันมาอยู่ข้างหน้า แบบมานั่นอ่ะ นี่
ทางนั้นจะถอดมาเลย
นี่ไงน็อตนี่ดูแล้ว
ก็เขามาใส่เมื่อกี้ไง
มันทำไมมันพี่
<laughs> เดินหาไปหามาอยู่
ว้าไอ้เด็กเคสรถดีว่ะ
เห็นไปเอาสีดำแล้วเนาะตรงนี้เดี๋ยวพี่จะพ่นนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานสบายได้
อะไรนะช่างเลยเหรอ
พ่นแห้งแล้วพรุ่งนี้ปิดไม่ได้นะปิดก่อนเลย
จับก่อนจับก่อน
เออ
แล้วก็ยกเกียร์มาพ่นข้าง
เรียบร้อยแล้ว
พ่นให้มันพอใส่เหล็กมันได้
ไม่ ได้เรื่องอยู่นะนี่
ใส่เหล็กได้
สวยอยู่
แล้วตอนยกขึ้นยกขึ้นให้มันลอย
อะไรวะ
เอาถังใหม่มาผสมให้ได้พ่นสองกาเลยกินไอ้
ใส่นี้เสร็จก็ต้องใส่ยึดตรงนี้ครับ เรื่องทำตัวยึดมานี่
ทำไม่ยึดเนาะ ถ้าว่ามันไม่สูง
อ๋อ แฮมยึดก็อย่างนี้แล้วนี่ นอกจากจะยึดใส่ปีกหมวกปีกหมวกมันจะแข็งไหมอ่ะ
เดี๋ยวเช็ดอู้
เดี๋ยวเอาแป๊บขวางอันหนึ่งเลยขวางไว้
โอ้ เราตากผ้าใช่ไหม
เอาไว้ผูกโบ
ดันมาข้างในแล้ว
เท่ากันไหม
ฮะ
ช่างเลิกครับมันเท่า
อะไร
ดูความสูงมันเท่ากันไหมดูตรงหมวกตรงนี้
ดูตำรวจแล้วดูขาจบ
ดูขากระจกว่ามันอยู่ระดับไหนของหมวก
ดันมาหาที่ไหน
เดี๋ยว
ไหน
ทำอะไรก่อน ทำให้ตรงดูเข้าไหม
สูงไป สูงไป
วางไหนสูง
ลงนิดนึง อ๋อนั่นแหละ
ที่จะจำต้องเอาฝั่งนั้นให้มันสูง อ่ะ
เดี๋ยวจะถอดมาขยับบานกระจกครับให้มันมาอยู่ตรง ตำแหน่งที่ปลายนี่
คูณหมดแล้วพี่
เอาไปแล้ว
ก็น่าจะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นพิธีการ
ตั้งเอา
นี่ครับ ดูแบบไม่รกรุงรังเนาะ ก็จะเรียบๆสวยๆครับ มีข้างหน้าเป็นสีด้วยโอ้เตะตะลิก
ไอ้เจ้าเรื่องมีงัวมีมันก็ตายแล้ว
เฮ้ย มันเนื้อวัวแท้ไหมนี่
งัวมีมันก็ตายแล้ว
ฮะ วัวแท้ไหมวัว <laughs> ไม่ค่อยสบายใจเลยว่ะมากินเนื้อย่างกับพวกนี้เฮ้ย คุณหมอ หมอซื้อเนื้อหมูเนื้อวัวมาจริงหรือเปล่าวะเนี่ย อุ๊ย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  อ๋อ ลงมาครับเดี๋ยวจะขยับ ก็แค่ ตัดนี่เอามาเชื่อมนี่ใช่ไหม เสร็จเรียบร้อย
แล้วก็
โน่ ตัดเฮ้ยมันมีตัวที่เราตัดออกอยู่ดิจัน
ใช้สองตาเลยตรงนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยไอตัวที่เราตัดออกแบบนี้อยู่ไหน อันหนาๆน่ะ ไอแบบเนี้ย
เดี๋ยวรองนะ
ไม่แล้วเอามาเชื่อมนี่เลย
อันนี้ก็ไว้งี้เจ้า
โอ้เชื่อมเยอะเทตัดอันนี้ออกเลย
อ๋อนี่อ๋อ <laughs> เอาตัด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 
มันจะรุงรังรุงรังกันเลย
ตอนคืนจะมองเป็นสีฟ้าครับ มันจะ มีสีฟ้านิดๆก็เป็นงานช่างสีแต่ช่างทัดมาก็จะมีเพ้นลาย เป็นงานเพ้นลายของช่างทัด แล้วก็ลังจงอาง นอกนั้นก็จะเป็นงานช่างสีทั่วไปโอ้นี่ใช่ไหม มันเป็นสีฟ้าฟ้าหน่อย สวยดีครับ แต่มองกลางวันแทบจะไม่เห็นเลยนะสีฟ้าเนี่ย ก็น่าจะใช้นี้เสร็จก็น่าจะ เหลือทำภายใน เฮ้ยยังไม่สุกกินได้แล้วเหรอ
ปลาลังโกเหรอ
อ๋อ <laughs> ว่ากินนี่
ใส่จุเหรอ
ซอยจุนี่ เอาโอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ